สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ Channel Plus Ultra นะครับสำหรับในวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia กันอีกครั้งหนึ่งนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้นะครับผมเราเนี่ยก็จะมาดูกันดีกว่านะครับว่าตัวละครที่เอ่อกลับตัวกลับใจไปเป็น villain เนี่ยครับจะมีใครกันบ้างนะฮะใช่แล้วครับฟังไม่ผิดหรอกครับก็คือตัวละครที่จากเดิมทีเนี่ยเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่แต่ว่าจู่ๆเนี่ยก็เข้าด้านมืดกลายมาเป็น villain อะไรแบบนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวละครแบบนี้นะครับมันจะมีใครกันบ้างก็มาเริ่มกันที่คนแรกนะครับก็คือมือสังหารฮีโร่สเตนนะครับก็เป็นแบบเออ villain ระดับ top top คนหนึ่งของเรื่องเลยนะที่แบบเก่งมากๆสังหารฮีโร่ไปแบบหลายศพและแต่ทุกคนเนี่ยรู้กันหรือเปล่าครับว่าก่อนที่สเตนเนี่ยเขาจะกลายมาเป็นคนแบบนี้ในอดีตนะครับเขาเนี่ยเคยชื่นชอบฮีโร่มากๆเคยใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่แบบสุดๆเพราะว่าสเตนเนี่ยเขาชื่นชอบออไมแบบมากๆนะครับความชอบของสเตนที่มีต่อออไมก็อารมณ์เดียวกันกับเดกุหรือว่าเด็กคนอื่นๆที่หลงไหลในตัวออไมเลยสเตนนะครับเขาเคยเข้าศึกษาที่โรงเรียนมัธยมเพื่อจะเดินตามรอยออไมอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพอสเตนเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้ไปสักพักหนึ่งนะครับสเตนเนี่ยเขาก็เริ่มรู้สึกว่าหลักสูตรการเรียนการสอนหรือว่าโครงสร้างของโรงเรียนหรือว่าของฮีโร่อะไรแบบนี้นะครับมันเน่าเฟะมันเป็นเหมือนการล้างสมองเด็กให้เด็กเนี่ยเติบโตขึ้นมาเป็นฮีโร่ที่แบบไม่ถูกต้องเป็นฮีโร่จอมปลอมที่หวังได้ผลประโยชน์หวังแต่ชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะครับสเตนเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจลาออกแต่ว่าในตอนแรกเนี่ยสเตนเขาก็ยังไม่ได้มาเป็นมือสังหารฮีโร่เหมือนกับที่เราเห็นกันนะเขาก็เป็นแบบพวก vigilante เป็นฮีโร่ผิดกฎหมายนั่นแหละครับที่แบบคอยจัดการโจรจัดการ villain ด้วยตัวเองโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องไปขึ้นตรงกับทางรัฐบาลแต่ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็ได้พลิกเปลี่ยนชีวิตของสเตนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในตอนที่สเตนเนี่ยเขาได้มาเจอกับลุงหมัดเหล็กนะครับก็เป็นตัวละครหลักอีกหนึ่งตัวในภาควิจิลันเต้นะครับก็นั่นแหละครับหลังจากที่สเตนเนี่ยเขาได้สู้กับลุงหมัดเหล็กนะครับมันก็เลยทำให้สเตนเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าการที่เขาออกมาใส่หน้ากากเป็นอีกตัวตนหนึ่งแล้วก็ปราบปรามเหล่า villain โดยที่ไม่เปิดเผยตัวตนอะไรแบบนี้นะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับพวกฮีโร่จอมปลอมหรือว่าพวกเหล่าฮีโร่ที่เขาเกลียดเลยดังนั้นการที่เขาออกมาทำอะไรแบบนี้ออกมาปราบปรามเหล่า villain เองมันก็ไม่ได้หมายความว่าเหล่าฮีโร่จอมปลอมมันจะหมดไปใช่ไหมครับก็นั่นแหละครับสเตนเขาก็เลยได้เปลี่ยนตัวตนกลายมาเป็นตัวตนอีกตัวตนหนึ่งนะครับจากฮีโร่นอกระบบที่คอยฆ่า villain กลายมาเป็น villain หรือว่านักล่าฆ่าหัวที่คอยกำจัดพวกเหล่าฮีโร่จอมปลอมเหมือนกับที่เราได้เห็นกันในปัจจุบันนั่นเองนะครับชิงาราคิหรือว่าชิการากิโทมุระก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ในตอนเด็กเนี่ยเคยมีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่นะฮะแต่ว่าสังคมที่ชิการากิอยู่ในตอนเด็กเนี่ยมันค่อนข้างจะไม่เอื้อในการให้เขาเป็นฮีโร่แบบ มากๆนะครับเพราะว่าครอบครัวของชิการากินะครับคือห้ามทำอะไรที่เกี่ยวกับฮีโร่ห้ามเล่นเป็นฮีโร่ห้ามยุ่งอะไรเกี่ยวกับฮีโร่เด็ดขาดเพราะว่าคุณพ่อของชิการากิเนี่ยมีแผลใจในตอนเด็กที่โดนคุณแม่ของตัวเองที่เป็นฮีโร่ทอดทิ้งนะครับและคุณแม่เนี่ยก็คือคุณชิมุระนานะนะครับหรือว่าคุณย่าของชิการากินั่นเองก็นั่นแหละครับด้วยความกดดันด้วยกฎข้อบังคับที่ชิการากิอยู่ในตอนเด็กนะครับมันทับถมทับถมกันมาเรื่อยๆนะครับจนทำให้ชิการากิเนี่ยเขาระเบิดออกนะครับผมก็เลยเกิดเป็นโศกนาฏกรรมนะครับในการที่ชิการากิเนี่ยได้ฆ่าคนในตระกูลของตัวเองล้างตระกูลนะครับฆ่าทั้งครอบครัวก็หลังจากที่ฆ่าครอบครัวของตัวเองอะไรแล้วใช่ไหมครับชิการากิเนี่ยเขาก็ได้เดินออกมาตามถนนนะครับแล้วหวังว่าฮีโร่เนี่ยจะมาช่วยเขาแต่ว่าในตอนนั้นน่ะกลับไม่มีฮีโร่สักคนหรือว่าตำรวจหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะครับมาเหลียวแลเขาเลยแต่คนที่ยื่นมือมาช่วยเขาในตอนนั้นนะครับกลับเป็น All for One วายร้ายที่ร้ายกาจที่สุดนะครับซึ่งผมเนี่ยคาดว่ามันน่าจะเป็นแผนการของ All for One ที่วางเอาไว้ตั้งแต่ต้นนะฮะในการที่ทำให้ชิการากิเนี่ยฆ่าครอบครัวเสียตัวตนแล้วก็ค่อยยื่นมือมาช่วยชิการากิอะไรแบบนี้นะครับก็นั่นแหละครับหลังจากที่ชิการากิเนี่ยได้มาอยู่กับ All for One ใช่ไหมครับก็โดน All for One เนี่ยล้างสมองโดนหลอกโดนป้อนข้อมูลผิดๆอะไรแบบนี้ให้นะครับจนเกิดมาเป็นชิการากิเหมือนกับที่เราเนี่ยได้เห็นกันในปัจจุบันนะครับเป็นชิการากิที่แบบเกลียดฮีโร่เข้าไส้เกลียดออไมอะไรประมาณนี้โทโดโรกิโทยะหรือว่าดาบิก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ในตอนเด็กเนี่ยเคยแบบมีความฝันว่าอยากจะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่กว่าออไมนะครับตามคำปรารถนาของเอนเดเวอร์ผู้เป็นพ่อแต่ด้วยที่ว่าร่างกายของดาบิหรือว่าโทยะเนี่ยมันอ่อนแอมันทนรับไฟที่แบบร้อนๆสูงไม่ค่อยได้มันจะไหม้ตัวเองอะไรแบบนี้นะครับเอนเดเวอร์เนี่ยก็เลยเห็นว่าโทยะเนี่ยคงไปไม่ถึงจุดจุดนั้นนะครับแล้วก็ไม่อยากให้โทยะเนี่ยมาทรมานไม่อยากให้โทยะมาเจ็บตัวในการฝึกอะไรแบบนี้ก็เลยให้โทยะเนี่ยกลับไปเรียนปกติกลับไปเป็นเด็กธรรมดาปกติเหมือนกับคนอื่นๆเถอะอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ได้สร้างเด็กคนใหม่มาเรื่อยๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่ฟูยุมิอันนี้ก็เป็นผลงานไม่สำเร็จต่อมาก็นัสึหรือว่านัสึโอะนะครับอันนี้ก็ไม่สำเร็จและคนสุดท้ายผลงานชิ้นเอกของ Endeavor ก็คือโทโดโรกิโชโตะนะครับแล้วเมื่อโทโดโรกิโชโตะที่มีทั้งพลังความร้อนแล้วก็ความเย็นที่เป็นผลงานชิ้นเอกของ Endeavor ออกมาเนี่ยครับโทยะเนี่ยครับก็เริ่มรู้สึกแบบอิจฉาที่พ่อเนี่ยไม่ค่อยมาสนใจเขาสนใจแต่โชโตะฝึกแต่โชโตะโทยะเนี่ยที่อยากให้พ่อเนี่ยหันมามองเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับโทยะเนี่ยก็เลยได้แบบฝึกฝนด้วยตัวเองพัฒนาด้วยตัวเองอะไรแบบนี้นะครับเพื่อจะทำให้ Endeavor เนี่ยกลับมาสนใจจนโทยะเนี่ยฝึกตัวเองจนแบบสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของอัตลักษณ์ไปได้จากไฟสีส้มหรือว่าสีแดงอะไรแบบนี้นะครับก็กลายมาเป็นไฟสีฟ้าสีครามแต่ Endeavor เนี่ยก็ยังแบบไม่ได้สนใจโทยะนะครับเพราะว่ารู้ว่ายังไงโทยะเนี่ยก็ไม่มีทางรับพลังไฟแบบนี้ไหวไม่อยากให้โทยะเจ็บตัวอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโทยะก็ดื้อรั้นแล้วก็ได้ไปฝึกวิชาคนเดียวนะครับผมจนอยู่มาวันนึงเนี่ยไฟก็ไหม้ป่าด้วยไฟของโทยะแล้วโทยะก็ได้หายตัวไป หรือว่าตายไปนั่นเองนะครับในตอนเด็กนะแต่ว่าพอมาถึงในไทม์ไลน์ปัจจุบันนะครับโทโดโรกิโทยะเนี่ยก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งในนามของดาบิหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มสมพันธ์ villain นั่นเองก็จากที่เคยเป็นลูกของฮีโร่อันดับที่สองในวันนั้นจนกลายมาเป็น villain ที่โด่งดังในวันนี้นะครับผมสำหรับดาบิ Gentle Criminal หรือว่าโทบิโตะนะครับคนนี้ก็เคยเรียนในโรงเรียนฮีโร่นะครับแล้วก็อยากจะเป็นบุรุษที่ยิ่งใหญ่อยากจะเป็นฮีโร่ที่ยิ่งใหญ่อะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าโทบิโตะหรือว่าเจนเทิลเนี่ยครับเป็นคนที่เรียนก็ไม่เก่งหัวไม่ดีนะครับตกซ้ำชั้นอะไรแบบนี้อยู่ถึงสี่ครั้งนะจนกลายเป็นเหมือนแบบจุดด่างพร้อยของโรงเรียนกลายเป็นตัวเอือมละอาเป็นตัวอับอายขายขี้หน้าของโรงเรียนอะไรแบบนี้นะครับจนเขาเนี่ยไม่สามารถจะเรียนต่อที่นั่นได้ก็ถูกไล่ออกมาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ถูกที่บ้านเนี่ยด่าว่าเออเรียนทำไมเรียนไม่ได้ทำไมถึงแบบเออเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ก็โดนที่บ้านเนี่ยไล่ออกจากบ้านอีกคือชีวิตบัดซบมากๆนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังไม่ล้มเลิกความฝันนะยังอยากจะเป็นฮีโร่ยังอยากจะช่วยคนอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ทำอะไรก็ไม่เข้าที่เข้าทางนะครับทำอะไรก็แบบผิดที่ผิดทางอยู่ตลอดนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งเจนเทิลเนี่ยก็เคยอยากจะช่วยคนนะครับแต่ว่ามันก็ไปขัดขวางการทำงานของฮีโร่แทนนะครับคือแบบทำอะไรก็ผิดไปหมดก็นั่นแหละครับเวลาเนี่ยมันก็ได้ผ่านมาเรื่อยๆนะครับจนเจนเทิลเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเนี่ยเริ่มห่างไกลกับความฝันเขาไปเรื่อยๆนะครับเจนเทิลเนี่ยก็เลยพลิกตัวเองนะครับจนพลิกตัวเองกลายมาเป็นโจรคุณธรรมแทนนะครับก็คือเป็น villain เป็นโจรนั่นแหละครับที่แบบก่ออาชญากรรมอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ทำอะไรที่แบบมันร้ายแรงถึงชีวิตฆ่าคนเหมือนกับพวก villain ทั่วๆไปอะไรแบบนี้นะครับก็อย่างเช่นในกรณีตัวอย่างเนี่ยมันก็จะมีอยู่เอ่อที่เจนเทิลเนี่ยเขาได้ทำการไปปล้นซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่งนะครับที่มีข่าวว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งเนี้ยได้ทำการนำพุดดิ้งที่ใกล้หมดอายุเนี่ยมาวางขายมาหลอกลวงประชาชนอะไรแบบนี้นะครับเจนเทิลเนี่ยก็เลยแบบไปปล้นที่นั่นนะครับเพื่อแบบจะประกาศว่าถ้าเกิดว่าเองเนี่ยเอาพุดดิ้งหรือว่าเอาของหมดอายุมาขายหลอกลวงประชาชนอีกเนี่ยเองจะโดนปล้นเป็นเหมือนการประกาศอะไรแบบนี้นะครับว่าถ้าเกิดใครทำผิดเนี่ยเองเจอข้าแน่อะไรประมาณนี้เป็นโจรคุณธรรมแต่ว่ามันก็เป็นโจรอยู่ดีอ่ะมันก็เป็น villain เป็นคนที่ไปปล้นคนอื่นเป็นคนที่ทำความผิดอยู่ดีดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับสำหรับการทำแบบนี้คนต่อมานะครับก็คือ Sliding Go นะครับผมก็คือแบบเป็นฮีโร่คนหนึ่งนะครับที่ได้ไปเข้าร่วมกับพวกกลุ่มแนวรบปลดปล่อยนะฮะเอาข่าวฮีโร่ไปขายอะไรต่างๆนานานะครับเพราะว่าเห็นด้วยกับแนวคิดของกลุ่มแนวรบปลดปล่อยก็เลยทรยศฝั่งฮีโร่แต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นตัวละครที่มีบทบาทสำคัญอะไรมากนะครับเพราะว่ามันก็ทำอะไรมากไม่ค่อยได้นะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ออกมาแค่แป๊บๆก็โดนจับตัวได้แล้วนะครับชิราคุโมะโอโบโรหรือว่าเพื่อนรักในวัยเด็กของอาจารย์ไอซาวะก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกเปลี่ยนมาเป็น villain ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้จำยอมหรือว่าไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าในตอนเด็กในสมัยที่เรียนอยู่ในโรงเรียน ยู เอ นะครับชิราคุโมะเนี่ยเขาก็ได้รับภารกิจไปทำ intern กับอาจารย์ไอซาวะนะครับแล้วก็ได้ไปทำงานปฏิบัติช่วยคนอะไรไปนะครับแต่ว่าในเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดอุบัติเหตุกับชิราคุโมะขึ้นนะครับก็คือชิราคุโมะเนี่ยเขาช่วยเด็กนะฮะแล้วก็ตัวเองเนี่ยโดนตึกขนาดใหญ่นะครับเป็นซากตึกซากปรักหักพังอะไรแบบเนี้ยหล่นทับตัวเองอย่างจังนะครับทับเต็มๆจนชิราคุโมะเนี่ยตายแล้วกาลเวลาเนี่ยครับมันก็ได้ผ่านมานานมากนะครับจนอาจารย์ไอซาวะโตได้เป็นครูอะไรแบบเนี้ยนะฮะแล้วก็เพิ่งจะมาเฉลยเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยครับศพของชิราคุโมะเนี่ยครับได้ถูกด็อกเตอร์อุจิโกะแล้วก็ออฟอวันเนี่ยนำไปดัดแปลงนะครับกลายมาเป็นโนมุที่มีชื่อว่าคุโรกิริหรือว่าวาร์ปเกตนั่นเองคือแบบน่าสงสารมากๆนะครับทั้งตัวชิราคุโมะเองทั้งตัวอาจารย์ไอซาวะแล้วก็พรีเซนต์ไมคือแบบนึกว่าเพื่อนตัวเองเนี่ยตายไปต้องนานแล้วแต่ว่ากลับถูกขโมยศพไปทำแบบนี้กลับถูกขโมยศพไปดัดแปลงกลายมาเป็นโนมุเพื่อมาเป็นศัตรูกับตัวเองคือแบบโอ้โหหดหู่มากๆซึ่งด็อกเตอร์อุจิโกะนะครับเขาก็ได้บอกด้วยนะครับว่าในตอนแรกเนี่ยเขาก็ไม่ได้แบบอยากจะได้ชิราคุโมะหรอกเขาอยากจะได้ศพหรือว่าอัตลักษณ์ของอาจารย์ไอซาวะต่างหากนะครับแต่ว่ามันผิดแผนหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะฮะก็เลยได้มาเป็นชิราคุโมะแทนนะครับเพราะว่าชิราคุโมะเนี่ยเขามีอัตลักษณ์คือเมฆนะครับสามารถเรียกก้อนเมฆอะไรแบบนี้ได้นะฮะแล้ววาร์ปเกตเนี่ยมันก็ถูกดัดแปลงมาจากอัตลักษณ์ของชิราคุโมะนั่นแหละครับมันเป็นการผสมอัตลักษณ์อะไรต่างๆนานาเข้าด้วยกันนะครับจนเกิดมาเป็นวาร์ปเกตอย่างที่เราได้เห็นกันนั่นเองนะครับและคนสุดท้ายก็คือเลดี้นากองนะครับมือสังหารขององค์กรฮีโร่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่ทำตำแหน่งแบบฆ่าทั้งฮีโร่แล้วก็ villain นะครับเพราะว่าทางองค์กรฮีโร่เนี่ยเป็นคนสั่งการเธออยู่ภายใต้การควบคุมขององค์กรฮีโร่โดยตรงนะครับก็เป็นตำแหน่งเดียวกันกับฮอกนะครับเป็นรุ่นพี่ของฮอกอะไรประมาณนี้โดยงานที่เธอทำเนี่ยครับมันค่อนข้างจะ dark มากๆนะครับเพราะว่าต่อให้เธอเนี่ยจะได้ชื่อว่าเป็นฮีโร่ก็เถอะครับแต่ว่างานของเธอเนี่ยก็คือคอยตามเก็บคอยตามกวาดล้างพวกฮีโร่ที่แบบไปเข้าพวกกับ villain ฮีโร่ทรยศอะไรแบบนี้คือเลดี้นากองเนี่ยจะตามฆ่าฮีโร่พวกนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ปิดข่าวเงียบเพื่อไม่ให้สาธารณชนเนี่ยรู้นะครับว่าเออเบื้องหลังเนี่ยมันมีเหตุการณ์มันมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ด้วยหรือว่าแม้แต่ villain เองนะครับก็ฆ่า villain ด้วยนะฮะเพราะว่าปกติเนี่ยกฎหมายคือห้ามฆ่า villain ใช่ไหมครับแต่ว่าเลดี้นากองเนี่ยเธอได้รับงานมาจากเบื้องบนอีกทีนึงเบื้องหลังอะไรแบบนี้นะฮะทำงานเบื้องหลังคอยฆ่า villain แล้วก็ฮีโร่ที่ทำความผิดหรือว่าทำอะไรที่แบบมันจะเสื่อมเสียต่อองค์กรฮีโร่ในอนาคตอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นเหมือนคนที่คอยรักษาภาพลักษณ์ของฮีโร่อยู่เบื้องหลังนะครับแบบว่าถ้าเจอฮีโร่เลวก็ฆ่าทิ้งเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยรับรู้ว่าเบื้องหลังเนี่ยฮีโร่มีคนแบบนี้อยู่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับเป็นแบบเออทำให้ฮีโร่เบื้องหน้าเนี่ยมันดูใสสะอาดแต่ว่าเธอเนี่ยจะอยู่เบื้องหลังเป็นแบบด้านมืดของฮีโร่แล้วอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเลดี้นากองเธอก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับงานที่เธอทำนะครับเพราะเธอเนี่ยรู้สึกว่ามันเหมือนแบบผักชีโรยหน้า มันดู fake อะไรแบบเนี้ยนะครับเลดี้นากองเนี่ยก็เลยได้มาขอลาออกกับคณะกรรมการฮีโร่คนหนึ่งนะครับแต่ว่าทางคณะกรรมการเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้เลดี้นากองลาออกเพราะว่ามันเป็นงานที่แบบอารมณ์แบบเข้าแล้วออกไม่ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับทางคณะกรรมการคนนั้นเนี่ยก็แบบจะเล่นงานเลดี้นากองจะลอบโจมตีเลดี้นากองนะครับแต่ว่าก็โดนเลดี้นากองเนี่ยฆ่าไปนะครับและหลังจากนั้นเลดี้นากองเนี่ยก็แบบเออกลายมาเป็นอาชญากรแล้วถูกส่งเข้าไปอยู่ในคุกทาทารอสแล้วก็โดนปิดข่าวด้วยนะฮะข่าวที่เลดี้นากองโดนจับอะไรแบบนี้คือปิดเงียบเพราะว่าถ้าเปิดเผยไปเนี่ยมันจะเป็นผลเสียต่อภาพลักษณ์ฮีโร่นะครับว่าองค์กรฮีโร่ภายในทะเลาะกันอะไรแบบนี้นะครับข่าวเนี่ยก็เลยแบบถูกปิดเงียบนะครับเป็นปริศนาไปโอเคครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของคนดีๆที่กลายมาเป็น villain นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าขาดตกบกพร่องคนไหนไปอะไรยังไงหรือว่ามันมีใครอีกก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับและถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดหรือว่าผมเนี่ยตกหล่นอะไรไปยังไงก็ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ